เสื้อขาวพี่ทิมเป็นสีดำแล้วนะ
อ่า
ข้างหลังอะ
ที่เอาแจ็คเก็ตมาเมื่อกี้มันสะเก็ดไฟมันก็เข้าเหมือนกัน
ใช่
อย่างนี้มันยุ่งยากไหมครับ
มันไม่มีทางเลือกอื่นครับ
แต่เวลาฉีดต้องคิดก่อนว่าเราอยู่เหนือลมอยู่ใต้ลมอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ ใช่แล้วก็ต้องประหยัดประหยัดน้ำ
ฉีดเท่าที่จำเป็น
แล้วก็เอ่อ ต้องแข่งกับเวลา
อ่า
แล้วก็ต้องแข่งกับลม
แข่งกับลม
แล้วก็ต้องคู่กับเพื่อนสามสี่อย่าง แข่งแข่งกับลมแข่งกับเวลา แข่งกับทรัพยากรที่จำกัด
อืม
แล้วก็ต้องคู่กับเพื่อนให้ทัน ให้ให้คิดเร็วๆนะ
วันนี้คุณพิธามาลงพื้นที่เองเนี่ยความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันเหนื่อยยากลำบากมากกว่าเดือนละเก้าพันแน่นอนเก็บไปมันก็เข้าเหมือนกัน
ใช่
แต่ให้ให้เลอะกับอย่างเงี้ยมันอมอมแดดนะ มันร้อน
อ๋อใช่
ผมยอมเลอะดีกว่าร้อน
นี่คุณครูเขาให้คะแนนพี่ทิมห้าคะแนนเต็มสิบนะรู้ยัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาครับ
<laughs>
ยังดีกว่าคนคนไม่มาสอบเลยดีกว่า
อะไรแรงอ่ะ
อ่าก็ไม่ผมผมเปรียบเทียบกับตัวผมเองไง
อ๋อ
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักรบห้องแอร์แบบว่าฟังเข้ามาพูดในกรรมาธิการหรือเวลาเข้ามาเสนองบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้ว อย่างน้อยก็คือแค่ไม่ต้องเก่งเท่าเขาแต่ว่าพูดภาษาเดียวกับเขาได้
อืม
นั่นแหละ แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบ จุดแข็งของเรา
เสื้อขาวพี่ทิมเป็นสีดำแล้วนะ
อ่า
ข้างหลังอะ
ที่เอาแจ็คเก็ตมาเมื่อกี้มันสะเก็ดไฟมันก็เข้าเหมือนกัน
ใช่